Tumblr คืออะไร คำถามนี้อาจจะเป็นที่สงสัยของใครหลายๆคนนะคะ เนื่องจากว่ามีข่าวออกมาว่าตอนนี้เนี่ยวัยรุ่นเริ่มจะเบื่อ Facebook กันแล้ว และหันมาเล่น Tumblr กันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทำให้ตอนนี้นะคะ แอมก็อยากจะมานำเสนอข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Tumblr ให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยค่ะ Tumblr นะคะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเหมือนกับพวก Facebook หรือ Twitter นั่นเองค่ะ จะเป็นเหมือนบล็อกทั่วๆไป แต่ว่าความเจ๋งของมันอยู่ที่สามารถอัพทุกอย่างได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพ GIF พี เอ็น จี เอฟ แอล วี เอ็ม พี โฟร์ นะคะ นอกจากนี้นะคะเราสามารถรีบล็อกได้คล้ายกับ retweet ที่ใช้ใน Twitter นั่นเองค่ะ จุดเด่นและความน่าสนใจของ Tumblr นะคะก็คือ หนึ่ง สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าตาธีมได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ เพื่อบอกถึงตัวตนของผู้ใช้งานคนนั้นนะคะ สอง สามารถอัปโหลดและแสดงรูปภาพเคลื่อนไหวได้หรือไฟล์ GIF นะคะ สาม นอกจากภาพเคลื่อนไหวแล้วนะคะ มันยังอัปโหลดไฟล์ได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ เช่นไฟล์ภาพ พี เอ็น จี หรือไฟล์วิดีโอ เอฟ แอล วี หรือ เอ็ม พี โฟร์ ค่ะ สี่ Reblog นะคะ เป็นการยกเอาสถานะของผู้ใช้งานอื่นมาไว้บนหน้าสถานะของเราได้นะคะ คล้ายๆกับ Retweet ใน Twitter นั่นเองค่ะ ห้า ความง่ายของการใช้งานนะคะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้วุ่นวายมากเลยค่ะ อย่างการแสดงสถานะนะคะ ที่เราโพสต์ไปเนี่ย คุณแค่เลือกเพียง Public กับ Private เท่านั้นเองนะคะ แค่นี้ก็เป็นส่วนตัวหรือเป็นสถานะที่เราจะโพสต์ออกไปได้นะคะ หก นะคะ คุณสามารถตั้งชื่อ ยู แอล อาร์ สวยๆ ได้ตั้งแต่ตอนแรกที่สมัครเลยค่ะ เช่น แอมทองรัตน์ tumblr dot com นั่นเองนะคะ Tumblr สามารถใช้งานบนมือถือทั้งบน iPhone iPad และบนมือถือแท็บเล็ตที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ได้ด้วยนะคะ Tumblr นะคะ ได้เข้ามามีบทบาทต่อสื่อมวลชนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าสื่อที่หลากหลายนะคะ มีทั้งข้อความวิดีโอต่างๆนะเข้ามาอยู่ใน Tumblr ส่วนใหญ่นะคะ ทำให้สื่อมวลชนเนี่ยต้องตระหนักถึงการมีบทบาทของ Tumblr ในครั้งนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ Tumblr เนี่ยยังสามารถบันทึกรายการต่างๆนะคะ ที่เราสนใจหรือขึ้นมาในหน้าโพสต์ของเราได้อีกด้วยนะคะ